สบายดีสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง
ดรีมด้าสาวน้อยลองชาน
มื้อนี้นะทุกคนน้องดิ่งว่าสิมากวาดเดินบ้านเพราะว่ามื้อนี้อันแบบเริ่มเข้าฤดูร้อนเนาะทุกคนนี่ใบไม้ก็ร่นเต็มเดินบ้านน้องดิมเลย
อืม
นี่ทุกคนเต็มเลยเนาะ เพราะว่าแบบเริ่มอันฤดูร้อนแล้วก็แบบกิ่งไม้กิ่งหยังก็ ร่นหมดเลยนะ
แม่นทุกคน
เต็มเดินบ้านเลยนะทุกคน
เสียงไอ้ดิมแตกทุกคนเพราะหนาวคอแหบ
บ่เป็นหนาวร้อนนี่นะ ปกติตื่นมาแล้วสิหนาวเนาะ
แม่
ทุกคนให้ทุกคนเริ่มกวาดกวาดกวาด
อุปกรณ์ก็มีอะไรบ้าง
น้องดิมบ่มีฟอยเกิดกวาดเดินบ้านเรายังบ่ได้ซื้อกันเลยเอาอยู่กวาดเฮียน
แม่นทุกคน
กวาดให้เป็นกล่องไว้เด้อเด้อ แล้วมันมามื้อแลงเขาค่อยมาอัน มาอัน มาอัน
มาจูด
มาจูด
ไอ้ดิม
กองไว้ ขึ้นหมดอ่ะ ไม่ไม่เก็บขึ้นมา นี่มันมีหน้าไม้อยู่นะ เก็บไปที่กองไว้นี่
เป็นกองก่อน
นี่นะพี่ โอเคดิกองไว้นี่กอง
อันนั้นก็คือกองฟืน
กองฟืนพ่อกับน้องบีบแปลมือนั้นนะทุกคน อันที่ไปเอาไม้ถึงผูเห็นป้า ขนาดนี้
โหดไม่เบา แต่สนุก ว่าดังๆไงเด้อเพื่อกองไม่ได้ยินนะทุกคน นี่ทุกคนอัน ใบมะม่วงกับร่อนเต็มเลยนะทุกคน
น้องหญิงว่ามาเมื่อแรงที่มาแม่แม่นใบอ่อนๆนะทุกคน
แม่แล้วก็ชิมาจูดอันนี้พร้อม
แม่นแบบเออใบอ่อนๆมันแซ่บไปทุกคนแบบซุปกินนะนะ
ไอเด็กไปถึงมาเจอไอ้เด็กแบบนี้
ใบมะม่วงนี่ซุปได้ได้ทุกคน
แม่นซุปลูกอ่ะกินดิบก็ได้ได้ทุกคน
กินกับบ่กินอย่างก็แซ่บใบมะม่วงแบบหอมหอมคล้ายๆแบบม่วง
แม่น
จับ
จับ ไข่ยังปืน ตอนนี้นะทุกคนอันนี้ก็พวกไง
อู้แต่มะม่วงน่ะ กินส้มอ่ะครับครับครับ ครับครับครับ ทุกคนน้องดิบบุมีไฟกวาดเดินบ้านกันเลยเออกวาดเด็กกวาดบุไปทุกคนเด็ก ไปแบบเชื่อหน่อยแล้วนะเนาะเนาะ ยังควานอยู่
เดี๋ยวกล้องก่อนเมื่อกี้ผมเห็นองดาแล้วทุกคน
น่าลุ้นไปซอกเอาอันอันการพาบุญมาขวด ไปเอาพี่ต้นมะพร้าวทันใช่ไหมจับมันมาหอก
ไปทุกคนไปหาต้นมะพร้าวกัน
ข้างหลัง ไป นี่พี่ที่ไปซอกอัน อันที่เป็นแหนงแหนงมะพร้าวเลยทุกคน
สุนัขไปด้วย <laughs> โอ้ยเห็นอันหนึ่งแล้วทุกคน เห็นแล้ววะโมเมนติ
แม่แม่แม่
แม่นวะ นี่
อุ้ยสองอันไปคนละ
นี่มีสองอัน
ไอ้เสือตัวนี้
โชคดี
นี่ทุกคน แหนงมะพร้าว อึด อึด น้องดีกับบุมีแหง ไป
ไป
เออ
ลองกวาดลิ้นได้แบบนี้นะ
จับมีพายมีหัว
ไอดิม
ไหนวะ
ไอดิม ไปเบื้องต้นอยู่พุ่นอีกบ่
บ่บ่พอแล้วเขาสองคน ใช่ปะ เอาไปกวด
สวัสดีทุกคน
แม่เวิร์ดกับอัน
มาเลยนะ อิงไว้ก็ได้อิงไว้ตัวนี้นะ
เออแม่ตัวนี้กวดง่ายกันหนูกวดอีก
ได้ แก้ท่อไปก้อนลุงนะแก้ท่อไปไว้ใดน้ำไม่ใช่ใส่น้ำทิ้ง อิงไว้แม่นใบบักม่วงใหม่นี่แล้วกวดตะไบมันไม่จูดกันเลยกวดไปมา
แม่ไม่จูด
เอาไว้เมื่อไรก็จะหก
ไม่แรงแล้วค่อยจูดเพราะว่ามือนี้ก็ขวด
น้ำหมอก
ขวดนิดนึงแล้วก็น้ำหมอกก็ยังเปียกอยู่เลยเนาะมีขึ้น
เพราะว่าตอนเช้านี่มันมีน้ำหมอกเมื่อตอนตอนช่วยมันนี่ฮ้อนขนาดเลยเดี๋ยวนี้
คือเมื่อวานฮ้อนฮ้อนว่า
ไปดีนะดีไปล้างหน้าเก็บไปโรงเรียน แล้วดิมกวดใบไม้เดี๋ยวแล้วแล้วก็ ลูกกะทิกวดเหรอ ดีกวดอยู่เบื้องในทางทางล่างกองเด้อ เด้อ ดีกวดล่างกองนี่เด้อ
ดีกวดใช่ไหมดีล่ะ โอเคทุกคนนี่กองที่หนึ่งได้แล้ว มาได้จัดการกองที่สอง กดดีๆกดดีๆ
ตรงที่สองไอ้ดิมก็มาช่วยแม่เนาะ ของที่หนึ่งน้องได้มาช่วย
ก็สิช่วยกันนั่นแหละแต่ก็ยังพักผ่อนก่อนสักหน่อยก่อน <laughs> น้องด้าบ่ฮู้กวาดมาเฮ็ดนั่นนะ ไอ้ฝันบ่เคยกวาด
อู้ทุกคนน้องดาว่า ถ้าสมมติ สีก้นมาจืดกันนี้ มันสิไม้ฝืนปะทุกคน
ฮะ
ถ้าสมมติกินมากวดกองนี้แล้วให้พ่อชูด มันสิไม้ไม้ดีปะทุกคน
บ่ไหมเฮาเอามากองไว้บนนี้เด้ บ่ได้กองไว้บนพุ้น จับจีพายุมือหมุนกองตรงได้ไปเรื่อยขึ้นมาบนหัวไหล่แล้ว ยังมาบ่ฮู้เลยทุกคน
<laughs> บูฮูแล้วก็ยึดหน่อยทุกคนนะ
เดี๋ยวเขากวาดสำไหนสำนึงก่อนละมามื้อแล้วก็กวาดอีกเนาะเนาะ
เพราะไก่สวยแล้ว
ตากวาดกวาดค่านั้นมา นี่ค่าค่าแจไหมตอนนั้นกวาดกวาดมาให้เป็นกล่องนึงละมื้อแลงเขาค่อยมากวาดอีก
โอ้อยากกวดตรงนี้นะกวดคักคักแบบ
ฮะ
กวดคัก
คักสิบ่ กวาดให้ไม่สนะเอาเอาแต่จุ่มนั่นแหละ จุ่มหาต้นมักหลอดหั่น คักสิบ่ดาบ่ท่านน่ะ
ฮะ
คักว่ะ แท้มีมีใบไม้หลายสิบ่ดา
ใบน้อย แล้วก็น้อยพอ
มีใบไม้หลายคือคัก
เอ้ยลองมาเห็นดูไหมคักบ่
เออเคยกวาดหลายเทื่อแล้วบนแถวนั้นนะ ไอ้กวาดจนมืดตื่น
เนี่ย
แท้ใบมักตองเด้เด้เพิ่นใบใบมักตองเพิ่นน่ะ เหี่ยมาเนี่ยทุกคน แล้วน้องดีมกับน้องดาก็ได้กวาด กวาดทุกมือแต่หักล้นตลอดทุกคนจักสิแม่นหยังเนาะเนาะ สงสัยเป็นน้ำอากาศร้อนหรือว่าอันอากาศหนาวอากาศ <coughs> บ่ฮู้คือกัน อู้ฝนสิตกว่ะฟ้าฮ้องคักแท้ เฮ้ยด้า มักรอดนั้นแดงๆนะลองไปสิมันคือสิหวาน
นี่เดี๋ยว
นี่นะมาพี่ไหม นั่นนะนั่นนะนั่นนะ
นี่เหรอ
เออลมลมมันอีกแล้วยังบ่แดง เออจับเลย <laughs> มีเออตัวนั่นแหละ
ซุกแห้งแล้วก็น้อยน้อยๆนี่นะ
ป้าอยู่ถึงน่ะสีเน่าหมดละสุกเฮงไม่จนกำหมด แต่โทรศัพท์บางทีมันบ่แจ้งมันเห็นแต่มัวๆสิยังไงล่ะแซ่บอ่ะ กำเลยวะ พอสิโท คือสิแซ่บ
ยังไปโอ้ทุกคนใบไม้ร่นอีก
ล่นอีกละปลักปลิก
คนเนี่ย
แล้วกินเดี๋ยวกิน
ยังไม่ได้กินน้ำลายไหลท่า
มาสิแซ่บบ่เริ่ม หยัง ตาค้างมาหวาน
แซ่บทุกคน
แซ่บบ่ เท่งแจ่วบ่ได้บ่เงินมื้อแลงนะ เพราะว่าใกล้สิอันนั้นหมดแล้วทุกคน สิเน่าสิหยังหมดแล้วเนาะ
แม่น
ไปไป ฟ้าฟ้าห่วงทุกคนฝนสิตกละ ฟ้าร้องแรงมากไปดักกว่าต่อใบไม้ตัวนั้นมักหัน <laughs> มามื้อแลงสิกวดสวย <laughs> มื้อนี้
เลยดิกดตัวนี้เอา
เออเออเออ <coughs> กวดคักมาบ่ได้บ่ได้นะปลาสลามเลยวะ ปลาสลามเลยวะ
แค่ แต่ว่าถ้าบอลที่แบบที่งานน้อยๆกับครับ ต้องเอาบอลเยอะเท่านั้น ทุกคนน้องอยากน้องดาอยากเล่นสลามเว้ยคือสิคัก
เมื่อคืนเนี่ยแหละแล้วก็เห็นว่ากุ๊กกิ๊กเอารูปอันลงเฟซก็เลย เอารูปตัวที่ไปกินเอออันอาหารทะเลยังไงนะ
ว้าว
เป็นตัวกุ้งตัวใหญ่ๆนะ
เนาะ อาหารบุฟเฟ่อาหารทะเลนะทุกคนน้องดากับน้องดิมก็อยากกิน
เห็นป่ะ <laughs> อย่า
พ่อ พ่อไอ้กุ๊กกิ๊กได้พาไอ้กุ๊กกิ๊กแบบกินนะทุกคน
แมนเห็นตัวกุ้งตัวอย่างเอารูปลงเฟซป้าไปตาแซ่บขนาดทุกคน ไม่ได้แค่กวดดีๆมันนะ <laughs> เอาไม้กวาดเอา ใส่ว่าคักดิใส่ว่าคัก
ไว้ไม่หัก ไม่กดหักเลยทุกคน สะอาดก่อนอีก ไอดิมลองมาให้ดูไหมไอดิมในบอลนี้นะ นี่นะ
<laughs> กวดเข้าหากัน เห็นกิ๊กเอาลงเฟซเมื่อคืนนี้กุ้งตัวใหญ่เนาะมาพ่อพ่อมาพามาเลี้ยง อึดอึด
อยากกินเลย
ทอนเงินไหมพาไป
โตถ้าได้ขนาด
แพงเติมไปแล้ว เกิด กวดดีๆแม่ให้เป็นกล่องดีแม่นี่ยาวกว่ารถไฟ
รถไฟบสั้นปะนี้ ลาปี
เจ็บแอล โอ้ยน้องดาเริ่มเป็นไม่เท่าเจ็บแอล
เออฮะ
โอ เคทุกคน มามื้อแรงที่ค่อยสิกวาดตื้มเนาะว่าตอนนี้ก็เริ่มสวยละ
แล้วก็ฟ้าห้องห้องละ
โอเคทุกคนนี่น้องดิวกับน้องดาก็เฮ็ดแล้วเนาะประมาณส่วนหนึ่ง
กอง แม่ทุกคน
ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งยังแบบบ่แล้วมามื้อแรงน้องดิมค่อยสิกวาดเนาะเพราะว่าน้องดิมกินข้าวอยู่โรงเรียนเนาะเนาะ
แม่น
เอาข้าวไปกินโรงเรียนเพราะว่า <laughs> ประหยัดน้ำมันรถ <laughs> เพราะว่าน้ำมันรถก็แพงอะเนาะ
แม่นถ้ามีรถที่ไฟฟ้านี้ไปใส่ไปมาก็ได้อยื่นหน่อยดิบเนาะ
ถ้า สากไฟไว้แล้วก็รีบๆมาโรงเรียนจ้ะ อยู่บนพุ่นก่อน กินข้าวแล้วก็ นั่งนั่งลิ้นนอนลิ้นนั่งลิ้นนอนลิ้นอ่านหนังสือเพื่อเออแบบ ตอนแรง ครูสอนโอเคทุกคน คลิปนี้น้องดีมกับน้องดาก็ขอตัวลาไปก่อนก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องดาในต้นจนจบส่วนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องดาคลิปต่อไปและที่สำคัญก็อย่าลืม
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดีมน้องดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย อู้บุงไอดีม
มื้อแรงค่อยสิมาจูดเนาะเพราะว่าตอนนี้มันซุ่ม ซุ่มแล้วก็ ปะห้อง ไปโรงเรียนโอเคทุกคนบ๊ายบาย
โอ้ บาย